กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
สนับสนุนโดย Krispy Kreme Cinnabon Bulgogi Brothers Pie Face Trocadero Group เจิ้งโตแกรนด์ซีฟู้ดแอนด์ไชนีสรีสอร์ทชั้น 37 โรงแรมอนันตราสาทร ซินยอซาซี่ ชั้น G ศูนย์การค้าสยามพารากอน Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี เครื่องกรองน้ำ alkaline อ่อนเยาว์ด้วยน้ำ alkaline ฝักบัวอโรมาผ่อนคลายสดชื่นฟื้นฟูบำรุงผิว กดดัน
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้แหนนะจ๊ะนะคะจะพามากดดันค่ะกับนมข้นจืดคาร์เนชั่นค่ะเพราะว่าเขาจัดงานนะคะได้อลังการมากเหมือนอยู่ในสวงสวรรค์เลยค่ะเพราะว่าวันนี้จะมี sit down dinner นะคะจัดที่กลางห้างและกลางสวนที่ชั้น 5 เอ็มควอเทียร์แต่ว่านมคาร์เนชั่น แหนนะจ๊ะแอบกระซิบนิดนึงนะคะเข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใคร ต้องใช้คาร์เนชั่นเท่านั้น คุณส้มสวัสดีค่ะ โหนี่แหนตื่นเต้นมากเลยเนี่ยเพราะขณะนี้นะคะ เรากำลังมาอยู่ที่ชั้น 5 เอ็มควอเทียร์ซึ่งจัดงานแบบตระการตามากแบบโก้หรูมากประหนึ่งแบบดุจในสวนบ้านคฤหาสน์บ้านใครคนใดคนหนึ่งคุณส้มคะวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นณที่แห่งนี้บ้างคะ
ก็วันนี้เป็นความตื่นเต้นอย่างที่พี่แหนบอกนะคะที่มาของนมข้นจืดคาร์เนชั่นวันนี้นะคะได้เป็นการเปิดตัวโฆษณาแคมเปญครั้งแรกแล้วก็เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สำคัญของนมข้นจืดคาร์เนชั่นด้วยจะมีใครสักคนรู้ไหมว่านมข้นจืดคาร์เนชั่นเนี่ยสามารถทำอาหารนอกจากเครื่องดื่มที่ทุกคนคุ้นเคยเนี่ยทำอาหารได้อร่อยที่สำคัญคือไม่มีคอเลสเตอรอล
ได้ข่าวมาว่าวันนี้มีเมนูเด็ดๆไม่ต้องมีกะทิใช้นมคาร์เนชั่นก็อร่อยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกนะคะในการเปิดตัวแคมเปญโฆษณาครั้งนี้เนี่ยเราต้องการเน้นในเรื่องของว่าผลิตภัณฑ์นมข้นจืดคาร์เนชั่นช่วยเพิ่มรสชาติให้อาหารทุกจานในบ้านได้อย่างไรอย่างแรกแน่นอนทุกบ้านมีไข่ ไข่ใส่นม ใส่นมตอกไข่ใส่นมเราเจียวไข่ให้ฟูให้นุ่มใช่ไหมคะเราต้องการความนุ่มของไข่ก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเราหมักหมูให้นิ่ม
โอ้นี่ชัวร์
เพราะฉะนั้นหมูหมักแค่เพียง 15 นาทีก็จะนิ่มแล้วและที่สำคัญแกงทุกคนจะกังวลในเรื่องของแกงกะทิแต่นมข้นจืดมีคำตอบให้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลรสชาติอร่อยเช่นกันก็สามารถที่จะใช้นมตัวนี้ใส่ลงไปในแกงพะแนงแกงเขียวหวาน แกงที่เป็นแกงแดงทั้งหลายก็จะทำให้แกงของคุณเนี่ยมีรสชาติเข้มข้นขึ้น
เดี๋ยววันนี้เราอุบไว้ก่อนนะเพราะว่าเรามีดาราเด็ดๆมา
โอ้เพียบเลยค่ะ
ทำอาหารให้ทานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่ามีใครบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหนไม่กล้ามองหน้าพี่เลยอ่ะ พี่หล่อมาก
โอ้สงสัยเราจะอายุใกล้ๆกันนะครับ
แหนเห็นเวลาอยู่ในทีวีอ่ะเวลามี
ครับ
insert ในรายการ
ครับ ครับ
พูดตลอดเลย
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นมาเนี่ยตัวคาร์เนชั่นเนี่ยเขาจะมีหลายตัว แต่ตอนนี้นี่คือนมข้นจืดคาร์เนชั่นนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราจะเห็นนะไหมว่าจะมีเอาไปทำตัวร้านกาแฟทำเบเกอรี่ทำอะไร แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขานิยมเอามาทำอาหารด้วยแล้วนะครับ อย่างต้มยำกลายเป็นต้มยำน้ำข้นที่อร่อยมาก เอาไปหมักหมูเนี่ยนะพอหมักไว้แล้วมันจะดูดเข้าไปแล้วมันนุ่มอร่อยมากเลย และที่สำคัญนะเอาไปตุ๋นกับหมูที่ทำพะแนงนะครับตุ๋นข้ามคืนเนี่ย
ใช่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 
โอ้โหมันจะแทรกเข้าไปนะตอนเช้านี่พอเอามาทำเป็นพะแนงอีกทีเนี่ยสุดยอดเลย
ไม่มันยุ่ยเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะท้องอืดอาหารไม่ย่อยมีคอเลสเตอรอลสูงเพราะใช้กะทิไม่ต้องใช้
ใช่ ครับคือ
เราหันมาใช้นมข้นจืดคาร์เนชั่นใช่ไหมคะ
ที่สำคัญใช่ครับที่สำคัญคือว่าไม่มีคอเลสเตอรอลครับก็ใช้แทนกะทิได้เลยครับ
พี่จ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แหนครับ
วันนี้มาทำเมนูอะไรคะ
วันนี้ผมมาทำเมนูปูผัดผงกะหรี่โดยใช้นมข้นจืด
คาร์เนชั่น
คาร์เนชั่นใช่แล้วยิ่งเพิ่มความนุ่มละมุนความหอมให้กับ ทุกจานที่คุณใส่
แต่เมนูนะ
อร่อยล้ำไม่ซ้ำใครจริงๆอ่าฮะ
ผัดผงกะหรี่ปูเปล่า ชอบมาก
ใช่แล้วแล้วก็เนื้อปูเห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยนำมาเป็นแบบกรรเชียงกันเชียง่
นี เขาบอกว่าเล่นฟิตเนสมันเลย
ใช่ไหมยกกล้ามมาเลยทีเดียว
ยกกล้ามมันเลยแล้วก็เป็นปูที่ว่ายทวนน้ำด้วย
นั้น โอ้โห
<laughs> ตีกันเชียงมาเลยตีกันเชียงมาเลยตีกันเชียงมาเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ อย่างนั้นเลยอ่ะโอเค
แล้วก็เห็นบอกมีไข่ม้วน
มีไข่ม้วนด้วยนะแต่ว่าไข่ม้วนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะมีวิธีทำง่ายๆแหละก็คือกระทะก้นแบนกว้างๆแต่อยู่ที่การผสมยิ่งถ้าเกิดเราใช้นมข้นจืดตัวของคาร์เนชั่นเข้าไปปุ๊บมันจะมีความหอมความนุ่มความเนียนให้กับไข่ก็ร่อนให้บางที่สุดค่อยมาม้วนแล้วก็หั่น
ใช่ อย่างนี้อย่างที่เห็น
อย่างที่เห็น
เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูต่อไปเพราะว่ายังไม่ทำเดี๋ยวจะเย็นถูกไหม
และแค่นี้ ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราทำไว้ก่อนได้แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาตัวปูผัดผงกะหรี่ร้อนๆเนี่ยมาวางไว้
ชื่นใจเนาะ
กินกับข้าวอัญชัน
อัญชันไข่ม้วนเนี่ยถ้าไม่ได้ผสมด้วยนมข้นจืดของคาร์เนชั่นนะพี่ว่ามันไม่นุ่มนะ จริงไหม
มันเขาเรียกว่ามันจะไม่นวล
ไม่นวล
ไม่นวลไม่นวล
มันไม่มุนลิ้น
อ่ะถูกต้องหอมอีก
ไม่นัวไม่นัวไม่นัว
ไม่นัวไม่นัวไม่นัว
ไม่นัวไม่นัวไม่นัวเนียกันได้ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราดูขั้นตอนต่อไปดูเต็มๆเลยค่ะว่า
<laughs> ครับผม
คนนี้นะคะเป็นมือหนึ่งเลยค่ะว่าจะทำอะไรก็อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกสาวและลูกชาย น้องจอยกับน้องอเล็กซ์นะคะ
ครับผม
วันนี้มาทำเมนูอะไร
ทำต้มยำทะเลค่ะ น้ำข้น ต้มยำทะเลน้ำข้น
ซีฟู้ด
ใช่ค่ะ
ซีฟู้ดเป็นยังไง
ซีฟู้ดก็คืออาหารจากทะเลครับผม
มีอะไรบ้างคะ
มีกุ้งหอยปูและปลามีกุ้งหอยปูปลาอยู่ใน
อันนี้ดูนะคะดูนะ
ปูปลา
ต้มยำน้ำข้น
แต
รสแซ่บ่
ว่าที่ขาดไม่ได้คืออะไร
นมข้นจืดคาร์เนชั่นค่ะ
ถูกต้อง
ต้องบอกว่าใส่ลงไปอร่อยกลมกล่อมเลยค่ะ
ถูกต้อง แล้ววัน
ผู้ชมเห็นว่าพี่แหนเนี่ยได้ชิมไปแล้วปากแดงเถือกเลย
อันนี้ต้มยำเหรอ
เผ็ด แซ่บแซ่บ
แซ่บ
อ๋
แซ่บดูพี่จอย
แซ่บ
อ
พี่จอยก็เพิ่งกินปากห้อยเลย
จืด ไม่เกี่ยว
นี่ที่บอกว่าลูกสาวฉันนะ
ผมก็ลูกชายพี่แหนนะ
ไม่แต่ลูกสาวฉัน
ตอบมาเลยว่ารักใครมากกว่ากันค่ะ
รั
พี่แหน
กลูกสาวมากกว่า วันนี้ฝึกซ้อมมาทั้งคู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เป็นบุญหรือเป็นโชคชะตาเป็นบาป
เป็นบุญหรือเป็นความซวย ของคนที่มาร่วมงานที่ได้ชิมอาหารของเรา
แต่ไม่นะจอยนี่ก็เป็นแม่สีเรือน
ครับ
แม่สีเขย่าเรือน
ไม่แต่จะบอกว่าเมนูต้มยำเป็นเมนูที่หนูมั่นใจนะคะเพราะว่าเป็นเมนูที่หนูชอบกินแล้วก็ชอบทำ
จอยคะ
แต่ไม่เคยทำให้คนอื่นกิน
จอยคะ
ครับ
อร่อย
ไอ้จอยคะพี่ไปไม่ถูกทางเลยค่ะจอยคะพี่ความรู้สึกว่ามีผู้ชายข้างๆพี่อะ
อะค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
มองแววตาเหยียดหยามมาก
เขาไม่รู้ความจริงไงค่ะว่าเราแบบว่าทำแล้วมันจะแซ่บขนาดไหนค่ะ
อเล็กซ์
ครับผม
เคยได้ยินสำนวนไทยไหมว่าเสน่ห์ปลายจวักผัวรักผัวหลงจนตายเคยได้ยินไหม
เคยครับ
หลงทาง
หลงทาง
ลงไปที่อื่น
หลงไปบ้านข้าง
โอเค เราคอย ชิมต้มยำทะเล
ค่ะ ต้มยำซีฟู้ดน้ำข้น
ต้มยำซีฟู้ดน้ำข้น
ดีไหมเช่นนี้
ใช่ป่ะใช่ไหมใช่นี้ไหม
ต้มยำซีฟู้ดน้ำข้นแซ่บเวอร์กินแล้วปากแดงปากห้อยปากเจอ
โอ้ย
ยาวไป
ยาวไปสมพรปากเธอขอให้ได้อย่างนี้ทั้งหมดเธอ น้องปิ่นสวัสดีค่ะน้องเจ้าสมุทรสวัสดีค่ะลูกหล่อของป้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
วันนี้คุณแม่ปิ่นจะมาทำอะไรคะ
วันนี้เหรอคะจะมาทำสลัดหมูห่มนมค่ะ
ว้าว
โหยแบบเป็นรสชาติที่
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก หมูนี่คือจะนุ่มแล้วก็ละมุนเข้าลิ้นกลืนลงคอไปโดยไม่รู้สึกตัวเลย
แต่ถ้าจะนุ่มด้วยต้องใส่อะไรนะคะ
ingredient ที่สำคัญเลยคือนมจืดนมข้นจืดคาร์เนชั่นค่ะ
พี่ป่าค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาดูคุณแม่ปิ่นว่า จะมีมัดใจพี่เจ แล้วก็มัดใจลูกๆยังไงนะคะโดยเป็นนะคะสลัดหมู
หมูห่มนม
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เพราะความใส่ใจคือหัวใจในการปรุงอาหาร และส่วนประกอบที่ดีก็เป็นอีกเคล็ดลับสำคัญที่ช่วยให้เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยมากขึ้น และในวันนี้ค่ะ พี่แหนนะจ๊ะของเราก็ได้มาไขเคล็ดลับเมนูเด็ด เฉพาะตัวด้วยนมข้นจืดคาร์เนชั่น จุดประกายไอเดียให้คนรักทำอาหารอย่างพี่แหนนะจ๊ะของเราได้สร้างสรรค์ create เมนูหลากหลายเมนูพิเศษ อร่อยไม่ซ้ำใครกันแล้วล่ะค่ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ